สวัสดีครับพี่น้องชาวเชียงใหม่ที่เคารพรักครับวันนี้ผมกนกศรีวิชัยนันท์ครับได้รับมอบหมายจากท่านเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับให้มาแถลงข่าวในนามของศูนย์บัญชาการสถานการณ์การระบาดโรคโควิด -19 ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้นะครับน่าจะเป็นตัวเลขที่ทำให้พี่น้องชาวเชียงใหม่น่าจะอุ่นใจมากขึ้นนะครับเนื่องจากว่าเราพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะครับเพิ่มเติมเพียง 23 รายครับ นะครับแล้วก็วันนี้จะมี2ท่านนะครับที่จะมา นำเรียนให้กับพี่น้องชาวเชียงใหม่นะครับในท่านแรกนะครับ ท่านดร.ทรงยศนะครับคำชัยนะครับท่านหัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่จะได้นำเรียนให้กับพี่น้องทราบสถานการณ์ในภาพรวมของจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านที่2ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์นเรนทร์โชติรสนิรมิตนะครับท่านผอ.โรงพยาบาลมหาราชนะครับก็จะแถลงนะครับรายงานให้พี่น้องทราบเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตของจังหวัดเชียงใหม่นะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านดร.ทรงยศครับ
ครับขอบคุณครับ สถานการณ์โรคโควิด -19 ประจำวันนี้นะครับก็ตามที่ท่านทราบนะครับเรามีข่าวดีนะครับว่ายอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ของเราลดลงมากนะครับก็พบรายใหม่เพียง 23 รายนะครับทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ 3,789 รายในจำนวนนี้รักษาหายแล้ว 2,661 รายคิดเป็นร้อยละ 70 ของผู้ป่วยทั้งหมดนะครับแล้วก็รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล 1,119 รายคิดเป็นร้อยละ 30 นะครับวันนี้ก็มีข่าวร้ายอย่าง เช่นเดิม มันทุกครั้งนะครับก็คือมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น 2 รายทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสม อยู่ที่ 9 รายนะครับซึ่งอีกสักครู่ทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ก็จะแถลงรายละเอียดให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในส่วนผู้ที่ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลแยกเป็นกลุ่มผู้ป่วยกลุ่มสีเขียว 844 ราย สีเหลือง 142 ราย สีส้ม 73 ราย แล้วก็สีแดงนะครับ 18 ราย ส่วนผู้ติดเชื้อในเรือนจำกลางจังหวัดเชียงใหม่นั้นเราควบคุมโรคภายใต้ระบบ Bubble and Seal นะครับซึ่งก็ไม่ได้นับรวมยอดผู้ป่วย ในเรือนจำรวมกับผู้ป่วยภายนอกนะครับทั้งหมดเนี่ยจำนวน 244 ราย ส่วนใหญ่เป็นผู้ที่ไม่มีอาการหรือว่ามีอาการเพียงเล็กน้อยอยู่ในกลุ่มสีเขียวนะครับทั้งหมดรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสนามของเรือนจำกลางเชียงใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนยอดผู้รักษาพยาบาล ในโรงพยาบาลนะครับเฉพาะโรงพยาบาลสนามนะครับในส่วนของโรงพยาบาลสนามมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตอนนี้เหลือผู้ที่ยังคงรักษาตัวอยู่เพียงแค่ 46 รายโรงพยาบาลสนามของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับเหลือผู้รักษาตัวอยู่ 90 รายนะครับซึ่งโรงพยาบาลสนามทั้งสองแห่งก็มีแผนที่จะ ปิดให้บริการในสัปดาห์หน้านะครับ ส่วนการตรวจค้นหาเชื้อในกลุ่มเสี่ยงแล้วก็ผู้สัมผัสเสี่ยงสูง เมื่อวานนี้นะครับตรวจไปทั้งหมด 1,583 ราย พบผลบวกลดลงเหลือเพียงร้อยละ 2.02 ก็จะสอดคล้องกับจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่ลดลงนะครับ แต่ปัจจัยเสี่ยงนะครับยังคงเป็นเช่นเดิมก็คือสัมผัสในครอบครัวในชุมชนและก็สถานที่ทำงานยังคงสูงอยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของการตรวจคัดกรองเชิงรุกนะครับ เมื่อวานนี้ในส่วนของคลัสเตอร์หางแก้วนะครับ หางดง ก็ยังพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นอีก1รายนะครับ ดังนั้นก็จึงต้องมีการเฝ้าระวังควบคุมโรคอย่างเข้มงวดต่อไปนะครับ ส่วนคลัสเตอร์ของบ้านแม่อ้อในนะครับ ตำบลแม่นะอำเภอเชียงดาว วันนี้ทีมควบคุมโรคของอำเภอเชียงดาวนะครับ ได้ลงพื้นที่ตรวจคัดกรองกลุ่มเสี่ยง คัดกรองเพิ่มมาอีก 125 รายนะครับ ผลจะออกในวันพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นในส่วนของการป้องกันและควบคุมโรคทางทีมของอำเภอเชียงดาว ก็ได้ขยายวงนะครับ ให้ครอบคลุมพื้นที่มากขึ้น นี่ก็เป็นการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นะครับ ทีมของอำเภอในการดำเนินงานนะครับสำหรับวันนี้นะครับมีคลัสเตอร์ใหม่เพิ่มขึ้นอีก1คลัสเตอร์นะครับ เป็นคลัสเตอร์ในห้างโลตัสรวมโชคนะครับ ซึ่งขณะนี้พบผู้ติดเชื้อทั้งหมด 9 ราย ทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็จึงขอประกาศนะครับ ให้พี่น้องประชาชนที่ไปใช้บริการที่ห้างทองเยาวราช และก็ฟู้ดเซ็นเตอร์นะครับ ของห้างโลตัสรวมโชคนะครับ ในระหว่างวันที่ 22 เมษายน ถึงวันที่ 4 พฤษภาคมนะครับ ให้ไปตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิดนะครับ ได้ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านท่านทุกแห่ง หรือว่าจุดตรวจศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาตินะครับ หรือว่าจุดตรวจของศูนย์วัณโรคเชียงใหม่ตรงข้ามกับร้านสุริวงศ์บุ๊กเซ็นเตอร์นะครับ ก็เข้ารับการตรวจได้ทุกวันนะครับ ตั้งแต่เวลา 9:30 นถึง 4 โมงเย็นนะครับสำหรับรายละเอียดของ ผู้เสียชีวิตในวันนี้ 2 ท่านนะครับ ผมขอเชิญท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เป็นผู้แถลงนะครับ ขอเรียนเชิญครับ
ครับขอบพระคุณดร.ทรงยศแล้วก็ท่านปลัดนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าแล้วก็เป็นเรื่องที่ยังความเสียใจมาสู่ทีมผู้รักษาเป็นอย่างยิ่งนะครับเรามีผู้เสียชีวิตที่จะแถลงวันนี้2รายนะครับ รายแรกก็เป็นรายที่8ของการระบาดระลอกที่3นี้นะครับรหัส CM 3400ผู้ป่วยรับการรักษาอยู่ที่ โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ครับ ผู้ป่วยเป็นเพศหญิงนะครับสัญชาติฝรั่งเศสอายุสูงเลยทีเดียวนะครับอายุ81ปี มีโรคประจำตัวคือโรคความดันโลหิตสูงนะครับเบาหวานและไขมันในเลือดสูงผู้ป่วยมีน้ำหนักตัวค่อนข้างมากนะครับประมาณ70กิโลกรัม ในประวัตินี้ผู้ป่วยมีญาติที่ตรวจพบในภายหลังว่าเป็นโควิด-19 เช่นกัน เราเลยคาดว่าน่าจะเป็นการติดเชื้อภายในครอบครัวนะครับ มีประวัติล้มในห้องน้ำเมื่อวันที่ 22 เมษายน ก็เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง เมื่อรับการรักษาแล้วเนี่ยผู้ป่วยก็กลับบ้านได้นะครับ แต่ว่ามีอาการเหนื่อย แต่ไม่มีไอไม่มีไข้นะครับ วันที่ 26 เมษายนผู้ป่วยก็กลับเข้าไปรับการตรวจรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งนั้นอีกครั้งหนึ่ง แพทย์ในโรงพยาบาลเอกชนตรวจเอ็กซเรย์ภาพถ่ายทางรังสีช่องปอดนะครับ เพราะว่าผู้ป่วยมีภาวะปอดอักเสบที่ด้านขวา ก็เลยได้ส่งตรวจ RT-PCR พบว่ามีผลเป็นบวกนะครับ จึงส่งผู้ป่วยเข้ารับการรักษาต่อที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ หลังจากส่งตัวเข้าโรงพยาบาลมหาราชแล้วก็ผู้ป่วยมีอาการหายใจหอบนะครับ แล้วก็เหนื่อยมากหายใจ 34 ครั้งต่อนาที วัดค่าระดับความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือดมีค่าต่ำลงมาก เหลืออยู่ที่ 84% แพทย์ผู้รับการรักษาก็ได้ทำการใส่ท่อช่วยหายใจนะครับ แล้วก็เริ่มรักษาด้วยการให้ยาฉีดต้านไวรัส ยากำจัดแบคทีเรีย แล้วก็รวมไปถึงยาลดการอักเสบของปอดในทันทีนะครับ รับการรักษาที่มหาราชจนกระทั่งประคับประคองอาการไปจนกระทั่งถึงวันที่ 2 พฤษภาคม เพราะว่าผู้ป่วยมีภาวะติดเชื้อในกระแสโลหิตเพิ่มเติมนะครับ จากเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็แพทย์ก็ได้เพิ่มยาปฏิชีวนะให้เพื่อกำจัดแบคทีเรียเหล่านี้นะครับ แต่อาการก็ได้ทรุดลงในวันที่ 3 พฤษภา ระดับความรู้สึกตัวลดลง ความดันโลหิตต่ำลงแพทย์ก็ได้พยายามช่วยเหลือเพื่อพยุงสัญญาณชีพโดยการให้ยาเพิ่มความดันโลหิตนะครับ
ตรวจน้ำลายครับ
แต่ก็ยังไม่สามารถประคับประคองให้ผู้ป่วยอาการดีขึ้นได้ ผู้ป่วยจึงเสียชีวิตลงในเวลา
ตรวจหาเชื้อจากน้ำลาย
14.14 น.ของวันที่ 3 พฤษภาคม 2564 นะครับ ขอแสดงความเสียใจมายังครอบครัวและก็ญาติของผู้ป่วยรายนี้ด้วยนะครับ รายที่ 9 ของการระบาดระลอกที่ 3 เป็นผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลนครพิงค์ครับ ผู้ป่วยเป็นหญิงไทยอายุ 87 ปี มีโรคประจำตัวนะครับ เป็นเบาหวานและก็ไตเรื้อรัง ติดเชื้อจากคนในครอบครัวนะครับ วันที่ 24 เมษายน ผู้ป่วยมีอาการไข้ไอน้ำมูก 25 เมษายนมีอาการไข้สูง แล้วก็มีใบหน้าบวมนะครับ 26 มีอาการอ่อนเพลียนะครับ ทานอาหารไม่ค่อยได้ หายใจลำบาก แล้วก็บอกว่านอนราบไม่ค่อยได้ วันที่ 27 จึงได้ตามรถบริการการแพทย์ฉุกเฉินมารับที่บ้านนะครับ เพื่อไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลสันทราย ขณะตรวจที่โรงพยาบาลสันทรายพบว่ามีระดับความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือดต่ำมากนะครับ 70% แพทย์จึงได้ให้การรักษาด้วยออกซิเจน และก็ตรวจสวอปครับ ก็พบว่ามีเชื้อโควิดเป็นบวก จึงส่งตัวมารับการรักษาต่อที่โรงพยาบาลนครพิงค์นะครับ เพราะว่าอายุมาก แล้วก็มีอาการหอบเหนื่อยเยอะ ที่โรงพยาบาลนครพิงค์ได้รักษาด้วยการใส่ท่อช่วยหายใจนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องช่วยหายใจเพื่อพยุงอาการ เริ่มยาฉีดต้านไวรัส และก็ยาต้านแบคทีเรียนะครับ ผู้ป่วยมีอาการหอบมากแม้กระทั่งจะใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่ก็ยังหอบอยู่ แพทย์ก็ได้มีการปรับเครื่องช่วยหายใจเพื่อช่วยนะครับ และให้ยาเพื่อประคองความดันโลหิต วันที่ 2 พฤษภามีภาวะของการทำงานอวัยวะภายในหลายระบบล้มเหลวนะครับ แพทย์และทีมผู้รักษาก็ได้พยายามประคับประคองอย่างเต็มความสามารถจนกระทั่ง 3 พฤษภานะครับ ผู้ป่วยมีอาการอวัยวะภายในล้มเหลวหลายระบบอย่างรุนแรง จึงไม่สามารถประคองและยื้อชีวิตผู้ป่วยได้ เสียชีวิตเมื่อเวลา 21.45 น.ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวและญาติผู้ป่วยด้วยนะครับ เห็นได้ว่าแม้แพทย์จะได้กระทำการอย่างเต็มที่ทุกประการแล้วนะครับ ด้วยอายุที่มากมีโรคเรื้อรัง แล้วเราก็พยายามจะยื้อรักษาชีวิต ก็ไม่สามารถต่อสู้กับโรคนี้ได้ อย่างไรก็ตามครับ กลุ่มแพทย์และก็ทีมผู้รักษาก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะปฏิบัติหน้าที่ต่ออย่างสุดกำลังนะครับ เพื่อรักษาชีวิตทุกชีวิตให้รอดนะครับ ก็ขอเชิญท่านปลัดสรุปครับผม
ขอบคุณครับท่านครับครับสำหรับผมมี3เรื่องที่จะนำเรียนพี่น้องชาวเชียงใหม่นะครับในเรื่องแรกนะครับสืบเนื่องจากมีการเผยแพร่ ทางไลน์นะครับทางเฟซเกี่ยวกับหนังสือของจังหวัดเชียงใหม่ลงวันที่ 4 พฤษภาคม 2014 นะครับเกี่ยวกับเรื่องของทบทวนมาตรการ ให้ร้านอาหารและเครื่องดื่มนะครับในการที่จะ นำกลับไปบริโภคที่อื่นนะครับเรื่องนี้ก็ต้องเรียนว่า เจตนารมณ์ของหนังสือดังกล่าวนะครับ เป็นการแจ้งนะครับให้ทางศบคเนี่ยทราบว่า แนวโน้มผู้ติดเชื้อของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยลดลงนะครับแล้วก็เรามีมาตรการที่จะเข้มงวดในทุกๆเรื่องแล้วนะครับจึงเสนอไป เพื่อที่จะให้มีการปรับลดสีของพื้นที่นะครับเนื่องจากว่าจังหวัดเชียงใหม่นะครับอยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มนะครับเป็นพื้นที่ ควบคุมนะครับเข้มงวดสูงสุดนะครับให้มีการปรับลดเป็นพื้นที่สีแดงคือพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะครับซึ่งจะเหมือนกับ 45 จังหวัดอื่นนะครับซึ่งได้รับการอนุมัติจากศบคนะครับก็จะทำให้ เรานะครับสามารถประกอบกิจกรรมได้ในหลายเรื่องเหมือนที่ผ่านมานะครับเช่นเรื่องของการทานข้าวในร้านอาหารนะครับถึงเวลา 21 นาฬิกาหรือ 3 ทุ่มนะครับแล้วก็ ร้านอาหารเนี่ยสามารถที่จะจำหน่ายแล้วก็ นำกลับไปทานที่บ้านได้ถึงเวลา 23.00 น.หรือ 5 ทุ่มนะครับทีนี้ต้องเรียนว่า ต้องให้เข้าใจตรงกันนิดนึงนะครับพี่น้องครับว่าจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยยังไม่มีมาตรการผ่อนปลนนะครับแต่ว่าเป็นการเสนอ ให้กับทางศบคนะครับเราต้องรอให้ศบคส่วนกลางอนุมัติก่อนนะครับถึงจะมีคำสั่งของจังหวัดเชียงใหม่ตามมานะครับ ในเรื่องที่2นะครับในเรื่องของการแจกชุดทานน้ำใจนะครับคู่ชีวิตฝ่าวิกฤต โควิด -19 นะครับผ่านแอปพลิเคชันพ้นภัยนะครับเรื่องนี้สืบเนื่องจากว่าในสถานการณ์โควิดรอบนี้นะครับมีผู้ที่รับผลกระทบ มากมายนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มของผู้ที่ฐานะยากจนและก็ถูกเลิกจ้างนะครับตอนนี้ทางสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดนะครับโดยท่านสุดาพรสงวน สัตย์นะครับร่วมกับสถานีเหล่ากาชาดที่3นะครับและกิ่งกาชาดอำเภอเนี่ยครับได้ มีการดำเนินการในเรื่องของแอปพ้นภัยนะครับ โดยสรุปนะครับจะมี2ประการนะคือผู้ที่เป็นผู้ป่วยนะครับที่ติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยในกลุ่มนี้นะครับขอให้แจ้งทางกำนันผู้ใหญ่บ้านในการที่ลงทะเบียนแอปพลิเคชันนะครับในส่วนที่2คือผู้ที่ กักตัว 14 วันนะครับและอยู่ที่บ้านนะครับทั้ง2กลุ่มนี้ขอให้เป็นกลุ่มที่ฐานะยากจนนะครับแล้วก็ ถูกเลิกจ้างงานนะครับก็จะมีพี่น้องอสมเนี่ยในการที่จะพิข้อมูลในส่วนนี้นะครับหลังจากมีการพิข้อมูลเสร็จแล้วนะครับทาง จะมีการรวบรวมข้อมูลนะครับให้ทางสถานีกาชาดที่3นะครับแล้วก็นำถุงยังชีพเนี่ยนะครับไปแจกให้กับพี่น้องประชาชนนะครับโดยทางกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมก็จะนำไปแจกให้กับท่านที่บ้านนะครับ ในเรื่องสุดท้ายนะครับขออนุญาตนำเรียนเบื้องต้นนิดนึงเกี่ยวกับโครงการตรวจคัดกรองเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เชิงรุกในสถานประกอบการนะครับในสัปดาห์หน้าเนี่ย ทางสำนักงานสาธารณสุข จังหวัดนะครับร่วมกับทางสำนักงานประกันสังคมนะครับก็จะมีการประชุมในการที่จะ ดำเนินการเกี่ยวกับ คัดกรองเชิงรุกในสถานประกอบการนะครับซึ่งตัวเลขคร่าวๆนะครับขณะนี้เรามีสถานประกอบการอยู่ 28 แห่ง พี่น้องในกลุ่มนี้ประมาณ 5,318 รายนะครับก็จะมีการแบ่งการตรวจด้วย PCR ในจำนวน 2,470 คนนะครับแล้วก็มีการตรวจหาเชื้อน้ำลายอีกประมาณ 2,938 คนนะครับทีนี้ในส่วนนี้นะครับผู้ประกันตนก็รับสิทธิ์นะครับในการดูแลในเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 นะครับแล้วก็ถ้ามีการตรวจแล้วนะครับผู้ประกอบการเพื่อนร่วมงานก็มีความมั่นใจในการที่จะ ทำงานร่วมกันนะครับอันนี้ขอให้ติดตามต่อไปนะครับแล้วทางจังหวัดก็จะ รายงานและประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องทุกคนทราบนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับพี่น้องชาวเชียงใหม่ทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมรับฟังนะครับรายการของเรานะครับในนามของศูนย์บัญชาการสถานการณ์การระบาดโรคโควิด -19 จังหวัดเชียงใหม่ขอขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ